แฮมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover M กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของการหา stamina นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้ stamina แบบคุ้มๆนะครับ ประจำช่อง NutserX นั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็ใครที่ผ่านเข้ามาแล้วนะครับ ขออนุญาตฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และฝากกด subscribe ช่องให้ด้วยละกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมมีโปรโมชั่น Black Clover M ให้เพื่อนๆเลือกเติมเกมดังนี้เลย นะครับ ก็เลือกเติมกับร้าน Stera Go Plus นะครับ ไปดูกันเลย
เตร่าโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stera Go Plus
อ่ะโอเคนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover M นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนของการหา Stamina แบบง่ายๆนะครับตามแบบฉบับของผมเองนะครับอ่ะไปดูกันนะครับในส่วนแรกเลยนะครับก็คือเข้าไปที่ร้านค้านั่นเองนะครับแล้วก็เข้าไปที่แพ็กเกจธรรมดานะครับแล้วก็เลื่อนมาขวาสุดเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจรายวันฟรีนั่นเองนะครับวันหนึ่งนะครับเราสามารถกดรับได้หนึ่งครั้งนะครับก็ได้รับ Stamina ทั้งหมดห้าสิบ stamina เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับลงด่าน dungeon ได้สัก สองสาม รอบนะครับแล้วก็กดเข้าไปในคำว่าทั่วไปนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้นะครับว่าในส่วนของนี่เลยนะครับเราสามารถที่จะแลก stamina ได้นะครับก็ครั้งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบนะครับรอบสองอยู่ที่ประมาณ หกสิบนะครับเราสามารถที่จะซื้อได้ทั้งหมดห้ารอบนะครับแต่ผมแนะนำนะครับให้ซื้อประมาณสักสองรอบก็พอแล้วนะครับเพราะว่ารอบที่สามเนี่ยเห็นไหมครับมันจะใช้ทั้งหมด เก้าสิบห้า เพชรเลยนะครับซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะครับก็ให้แลกทั้งหมดนะครับประมาณสองรอบก็พอนะครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสายเติมนะครับที่มีเพชร C นะครับเพชร C คืออะไรนะครับเพชร C คือเพชรเติมนั่นเองนะครับให้เลือกเข้ามาที่แพ็คนะครับแล้วก็เข้ามาที่อันล่างสุดเลยนะครับแพ็ค Black Crystal Premium นะครับนี่เลยนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของเพชรนะครับที่เขียนว่า C อยู่ข้างหลังนะครับก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเพชร C นะครับก็สามารถที่จะได้ในส่วนของ stamina ทั้งหมดสามร้อย stamina นะครับกล่องละหนึ่งร้อย stamina คูณสามเข้าไปนะครับสามารถเลือกซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับก็ให้มาแลกตรงนี้ดีกว่านะครับในส่วนของชิ้นส่วนจอมเวทนะครับแล้วก็เข้าไปที่เติบโตนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจะมีรูปรองเท้านะครับหรือว่า stamina ของเรานั่นเองนะครับก็มีสองฝั่งด้วยกันนะครับมีทั้งหมดสองร้อยหน่วยแล้วก็แปดสิบหน่วยนะครับสามารถที่จะใช้เศษตัวละครสีเขียวและสีฟ้า นะครับในการแลกได้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเศษสีเขียวเราจะมีเยอะกันทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับก็สามารถที่จะแลกได้นะครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของอันนี้ก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับในส่วนของเศษสีฟ้านะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของโหมดร้านค้านะครับก็จบไปแล้วเนาะกับการหา stamina ง่ายๆนะครับอ่ะแล้วก็เข้าไปที่รังนะครับหลังจากเข้าไปที่รังนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะรับ stamina ได้เบื้องต้นนะครับก็ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับทำการปล่อยบอทเอาไว้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของ stamina นะครับปล่อยทั้งหมดสักแปดชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับแปดชั่วโมงขึ้นไปก็จะได้รับ stamina ค่อนข้างเยอะนะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบ นะถ้าจำไม่ผิดนะก็บอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับในการหา stamina เบื้องต้นนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับสำหรับในส่วนของการใช้ stamina แบบคุ้มๆอย่างแรกนะครับก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากคำว่าท้าทายทั่วไปนะครับแล้วก็ปรับภัยนะครับก็ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะลงได้นะครับเพื่อทำการหา อี เอ็กซ์ พี ให้กับตัวละครแล้วก็แลกมากับ stamina อยู่ที่ สิบสี่ stamina ต่อหนึ่งรอบนะครับซึ่งในส่วนของการลงเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ลงในส่วนของด่านที่ สิบสาม เป็นต้นไปนะครับจะได้รับในส่วนของของรางวัลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คุ้มต่อการใช้ stamina ด้วยนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับในการลงเนี่ยนะครับก็ลงสักห้ารอบถึงสิบรอบเป็นต้นนะครับหลังจากที่ลงเสร็จแล้วนะครับก็มาดูตรง dungeon ด้วยนะครับเพราะ dungeon เราต้องลงกันทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับในการหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับแนะนำนะครับให้ลงที่ด่าน สิบสาม เป็นต้นไปเช่นกันนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามารถลงได้เลยนะครับเพื่อหาของรางวัลต่างๆนะครับก็บอกได้เลยว่ามันจะได้อุปกรณ์ไม่ตรงสายนั่นแหละแต่เราจะเอามาทำการผสม จะง่ายกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของด่านสีฟ้านะครับตอนนี้ก็แผ่นสีเขียวมาแล้วนะครับสำหรับตัวละครเนาะก็สามารถที่จะเลือกนะครับในการลงได้ง่ายขึ้นนะครับในส่วนของเบื้องต้นนั่นเองนะครับก็ลงที่ด่าน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เป็นต้นไปก็ได้นะครับเพื่อหาอุปกรณ์ต่างๆมาใช้นั่นเองนะครับในส่วนของด่านสีเขียวเนี่ยก็คือเก็บไว้ก่อนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเบื้องต้นก็ลงทั้งหมดห้ารอบเป็นต้นไปนะครับผมลงเนี่ยประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ รอบเลยด้วยซ้ำนะครับเขตเมืองก็ไม่เท่าไหร่นะครับส่วนมากจะลงถ้ำน้ำแข็งค่อนข้างเยอะนะครับเพราะถ้ำน้ำแข็งเนี่ยนะครับเราต้องการหาอุปกรณ์นะครับมาทำการอัปเกรดนะครับพรสวรรค์ของตัวละครด้วยนะครับซึ่งพรสวรรค์ของตัวละครเนี่ยจะเพิ่ม ซี พี ให้กับตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าให้เราลงนะครับสักประมาณสักสิบหรือว่าประมาณสักแปดเป็นต้นก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าเจ็ดเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับเราจะได้ในส่วนของนี้เลยนะครับศิราพรสวรรค์ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดลงสุดๆเลยก็เอาสักแปดก็ได้นะแต่ผมมองว่าเจ็ดก็พอแล้วนะครับเจ็ดก็กำลังดีนะครับเพราะว่าพลังเนี่ยก็ค่อนข้างไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับก็ตรงนี้นะครับลงได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านไหนนะครับหรือว่าจะเป็นสีฟ้าก็สามารถลงได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยเลือกลงในส่วนของสีแดงก่อนนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสามอย่างหลักๆที่จำเป็นนะครับประภัยดันเจียนแล้วก็ทำน้ำแข็งในส่วนของการหา ค่าความสัมพันธ์นะครับ อันนี้จำเป็นมากๆนะครับสำหรับในส่วนของของรางวัลตัวละครต่างๆนะครับ ในการปลดค่าความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาลงในหมู่บ้านต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ใช้ stamina ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะเราจะต้องลงเนี่ยหลายรอบมากๆนะครับ ซึ่งการลงเนี่ยนะครับจะต้องลงนะครับเป็นทีมที่ยังไม่มีค่าความสัมพันธ์ถึงจะคุ้มนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ผมเลือกในส่วนของอาณาจักรโคเวอร์นะครับไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของอาณาจักรโคเวอร์นะครับ ก็เราสามารถที่จะมาทำการลงดันตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของป่าเมืองคิงก้านะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ในส่วนของรูปหัวใจ สี่สามศูนย์ นะครับ นี่คือในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ที่จะได้รับนะครับ ในส่วนของค่าความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับที่เราลงเนี่ยเราจะได้รับของรางวัลในการทำอุปกรณ์หรือว่าทำอาหารนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทำการจัดทีมให้เรียบร้อยนะครับ เช็คค่าความสัมพันธ์ก่อนนะครับ ว่าจะปั้นค่าความสัมพันธ์ตัวไหนอะไรยังไงบ้าง หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการเช็คทีมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการลงได้เลยนะครับ ก็เราจะใช้ stamina ทั้งหมดรอบละ สิบสอง stamina นะครับ ก็บอกได้เลยว่าใช้เยอะนะครับ เบื้องต้นก็ต้องลงทั้งหมดนั่นแหละนะครับหกทับหกไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้ stamina เบื้องต้นนะครับที่สำคัญสำคัญนะครับ ต่อมานะครับท้าทายจำกัดเนี่ยแนะนำนะครับว่าต้องลงทุกอันนะครับ ลงจนกว่าในส่วนของใบจะหมดนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมากๆ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะใช้ในส่วนของ stamina ทั้งหมด ยี่สิบห้า เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับตรงนี้นะครับเหรียญ raid นะครับลง raid เนี่ยก็ค่อนข้างจะสำคัญ หรือว่าสำคัญมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ เราจะได้รับในส่วนของของรางวัลนะครับ เอาเหรียญเนี่ยมาแลกได้นั่นเองนะครับ ใช้ในส่วนของ stamina ทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ ก็ลงทั้งหมดนะครับสามทับสามนั่นเองนะครับ ในส่วนของดัน raid นะฮะแล้วก็ดันต่อมานะครับในส่วนของอุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับหรือว่าเครื่องประดับนั่นเองนะก็สามารถที่จะลงได้ หนึ่งวันหนึ่งสิทธิ์นะครับ ยี่สิบห้า stamina นะครับ อีกอันนึงเช่นเคยนะครับก็จะเป็นในส่วนของพรสวรรค์เนาะก็สามารถที่จะมาลงได้นะครับใช้ครั้งหนึ่งนะครับสิทธิ์ครั้งหนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบหก stamina นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับในการใช้ stamina แบบคุ้มๆนะก็คือลงดันทุกอันที่เราสามารถที่จะเติบโตให้กับตัวละครได้นะครับในส่วนของโถงความทรงจำก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็โถงภาพลวงตาก็ไม่เท่าไหร่เก็บไว้ก่อนนะครับในการอัพ skill นะครับแนะนำนะครับให้มาทำการหาอุปกรณ์แล้วก็เพิ่มค่าความสัมพันธ์แล้วก็เพิ่มในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ให้กับตัวละครให้เยอะนะครับหลังจากนั้นนะครับค่อยมาเน้นที่พรสวรรค์นั่นเองนะครับก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับก็คงไม่อยากจะอธิบายอะไรนานมากเกินไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับในส่วนของจอมเวทนะครับแนะนำนะแนะนำนะครับให้เล่นในส่วนของยามิฟ้านะครับแล้วก็ชามี่ฟ้านั่นเองแล้วก็โลตัสฮูมอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของโซมารอนนั่นเองนะครับสำหรับใครสำหรับใครที่ไม่มี demon หรือว่ามานั่นเองนะครับแล้วก็ ในส่วนต่อมานะครับทีมที่สองนะครับเราสามารถที่จะเลือกสีเขียวได้นั่นเองนะครับหรือว่าในส่วนของตัวละครที่มีในส่วนของสายสีเขียวนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับโม มิโมซานะครับซีซั่นหนึ่งเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับริทก็ได้เช่นกันนะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับแต่มันจะซ้ำกับริทนั่นเองนะครับก็แนะนำเป็นมิโมซา แล้วก็ในส่วนของริสนะครับแล้วก็หาตัวละครอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ได้นะครับยูโน่เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องได้นะครับก็ปั้นไว้สัก ยี่สิบสามสิบ ก็ได้เช่นกันนะครับให้เท่ากับในส่วนของแอสตาแดงนั่นเองนะครับแล้วก็หาตัวละครสีเขียวมาเล่นอีกสักตัวสองตัวก็น่าจะเล่นได้แล้วนะครับในส่วนของตัวละครเบื้องต้นเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเราสามารถเล่นได้เช่นกัน นี่เลยนะครับเนราบาซินวานะครับก็สามารถใช้ตัวละครนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับจริงๆแล้วควรจะจัดทีมเนี่ยก็คือสองทีมด้วยกันนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับจะมีตัวละครมากน้อยแค่ไหนเนาะก็ อยากจะบอกว่าในส่วนของ stamina นะครับก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นสำหรับเกมนี้เนาะก็อยากให้เพื่อนๆเล่นเกม Black Clover M อย่างสนุกนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวในการเปิดตู้ซีซั่นสองแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง NutserX นะครับขอตัวไปทำการเผา stamina ก่อนนะครับมันเยอะมากๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Black Clover M นะครับก็อย่าลืมมาทำในส่วนของภารกิจท้าทายทุกวันด้วยนะครับรายวันเนี่ยก็คือการลงดันท้าทายนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผม NutserX นะครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันในเกมนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ